มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้แม่ว่าจะพากิน ตำกล้วยจ้ะพี่น้องตำกล้วยตานีแซ่บๆจ้ะแล้วก็ ลาบเป็ดจ้ะพี่น้องลาบเป็ดอุบลแล้วก็ นี่เลยต้มยำเท้าไก่จ้ะพี่น้องจ้า มาแซ่บๆแม่ว่าเด้อจ้า จ้ามาจ้ามากินนำกันเด้อจ้าทุกคนจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พร้อมหน้าพร้อมตาพากิน ตำเอาไม่ใช่ต้มยำเท้าไก่
อ่า
<laughs> แล้วก็
คีนไก่
ลา
ลาบเป็ด
บเป็ดอุบลพี่น้องแล้วก็ตำกล้วยตานีแซ่บๆพี่น้องจ้ามากินนำกันจ้ามีผักนี่ผักกันจองมะเขือ
กะหล่ำ
กะหล่ำแล้วก็ มะระ โอ้ยโอ้ยถ้ากินอย่างนี้มันสำลักบางทีต้องค่อยกินอย่าพูดต้องค่อยกลืน
ใช่ใช่
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตามันค่อยสำลักหรือสำลัก
ไม่จะเอาไว้ผัดกับเห็ด
เหรอเอามากินแก้ไม่ได้ไปซื้อผักเอานะข้าวเหนียวมา
ก็หนูเห็นเขาผัด
หนูกินข้าวสวย
หนูเห็นเขาผัดแค่ใส่กับเห็ดไงก็เลย
เอามาอีกมาอีก
อยากเอามาทำ
เออวันนั้นที่ผัดอันนั้นอร่อยมากเลยนะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งกับผัดเจเหรอ
ใช่
อืม
เอออร่อยจังเลยแล้ววันนั้นผัดให้กินหน่อย
หนูดูในไอจีมาเขาทำอะไรหนูก็อยากทำด้วย
อร่อย ข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง เอออร่อยมากเลย เอาช้อนมาช้อนมาตักดิ ช้อนเลยช้อนเออฟ้านั่นแหละ
ลาบเป็ดลาบเป็ด
มากินด้วยกันจ้ะพี่น้อง
กินทีไรก็สำลักหนูเคยกินแล้ว
ต้องนี่ ใช่สำลักใช่ค่อยๆกินกินแล้วพูดไม่ได้
ก็ไม่ได้พูดนี่
แต่มันแซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะ
จะค้ำก่อนเดี๋ยวจะค้ำ
เสียวฟัน
เนาะ
แซ่บ ตำกล้วยตานี
อ๋อ
ผม
ผมดีแล้ว
ขมอำลำ มะเขือ ผักพายผักกันจอง นี่มันมีด้วยนะเดียว มีปีกไก่ด้วยนะเดี๋ยวเอาให้
อืม
ปีกไก่
อืม
มีขามีปีกให้
ไหนอ่ะ
แล้วนะตักพริกให้ ตรงไหนเนาะ เอาแซ่บๆกันนะจ๊ะพี่น้องจ้า
อืม
หาปีกบ่เจอ
มาอันนึง
ไม่ตาฝาดเปล่า
บ้าเลย
เออต้มยำขาไก่มันจะมามีปีกไก่
เออซุปเปอร์ค่ะ
เอ๊ะตาฝาดขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ดู
นี่ไงไม่ฟาดนี่ไง
ครับ
เอาหัวหิ้วมาใส่นี่เป็นที่ได้เปิดง่ายเออที่หิ้วเนี่ย
ว้าว
ใส่ขยะ
จะได้ไม่ต้องแย่งกันแม่
มาพี่น้องจ้าแซ่บๆเหมือนกัน หมักตำกล้วยนี่แท้เนี่ย
ชิมน้ อยากชิมน้ำ
ใส่มะเขือคืนจ้ะ
ไอ้มันปลาร้าน้อย
เนาะ ลาบเป็ดจ้ะ
สามคนก็สามอย่าง
อืม
เอาไปแรงไม่เห็นหน้านิดเดียว ไก่เปื่อยดีไหม
ค่อยๆ มันเคี้ยวเอ็นให้มันได้คอลลาเจนดึงดึงเด้งดึง มันก็เปื่อย
มาพี่น้องจ้ากินน้ำกันนี่เขาต้องใส่แบบนี้เลย อืม อืม
ถ้ามันแบบเหมือนของคนจีนที่มันไม่มีกระดูกแล้วอะโอ้โหอันนั้นน่ารูดมากน่ากัดมาก
อืม
อร่อย แซ่บ พอรูดแล้วกระดูกมันเยอะ
กินเท้าไก่ ต้องเอากระดูกออกพี่น้อง
เรียกว่าทีนไก่
<laughs> มาถึงก็เท้าไก่ <laughs> สุภาพสุภาพ ทีนนะ
อืม
ภาษาแสลง
อืม
กระดูกออกก่อน
มะเขือ
เนาะ
แซ่บพี่น้องจ้า
ผัดผักบุ้งตอนผัดร้อนๆอร่อยกว่าตอนเย็นๆแล้วมันเค็ม
มันก็อร่อยอยู่นะ
คิดทำ
น้ำที่ต้องผัดให้กิน
มื้อนั้น20 บาทไข่ฟองละห้าสองฟองแล้วก็มีผักบุ้ง แต่ว่าป๋าซื้อกับข้าวของป๋าอย่างหนึ่ง อันนี้หวานหวานอร่อยอร่อยเหมือนเตา
ถ้ากินได้อย่างเงี้ยเรา
รวย
ประหยัด ไม่ใช่ด้วยก็ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสิน ไม่ขนาดด้วยหรอก
ไม่ได้หรอก เดือนนึงให้รางวัลตัวเอง
ชาบู
ใช่ แต่ไม่ได้เลย
วันตัวเองแล้วก็ว่าเพิ่มไขมันให้ตัวเองด้วย
มีร้านเนี่ยเมื่อวานมีร้านใหม่เขาเปิด ชาบูเซมัสก็เลยซื้อซะหน่อยก็อร่อย
เอาให้หน่อย
กินอย่างนี้ระวังสำลักระวังจะจาม
ผมบอกอย่าพูด
สดเอาพี่น้องไม่เกินน้ำจ้ะเครื่องใน
อืมข้างในด้วย
กึนไก่ก็ไม่ใช่กึนเป็ด
เป็ดจะเป็ด ตัวแม่นไก่
ไม่ค่อยชอบผักชีเท่าไหร่ โอ้โห เคาะพื้นเป็นจังหวะเนี่ย
ปลา
อืม
ดูอะไรไม่รู้
กินกับเพลงก่อน เปิดเพลงจีนเดี๋ยวปาร้องเพลงให้ฟัง
ปากหนาทุกคนเลย
บ้านเราปากนะ
ปากเล็กอยู่คนเดียว
ได้แม่ ปากได้แม่กินเก่งเหมือนแม่ทุกคน
ไม่นะอยากกิน บ่นเก่ง
แล้วพอกัน มาพี่น้องจ้าน้ำกันจ้า
หนูหนาสุด แปลว่า
กึ่งสุด
อยากให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเนี่ย
ใครๆก็ฉีดปากเราไม่ต้องฉีดค่ะ
ไม่ต้องฉีดได้มาตามธรรมชาติ
อืม ฟิลเลอร์ไม่เข้ามันต้องเข้าเลย แต่ก่อนเขาชอบปากเล็กปากเล็กปากน้อยเดี๋ยวนี้ปากใหญ่เลย เปลี่ยนเทแล้ว
ตัวน้ำเตาหวานๆจ้ะ
ตอนน้องชิปจะผัดถั่วลันเตากับอะไรนะ
เห็ด
เหมือนเห็ด
กินเป็นมัง
อืม
เดี๋ยวค่อยซื้อมาใหม่
ถั่วมันถ้าเห็ดมันจะเสียก่อน
อืมใช่จริงๆก็ไม่รู้ว่าจะต้องกลับดึกทุกวันขนาดนี้ วันนี้เลิกเรื่องเร็วอะ
ทำเสาร์อาทิตย์
ใช่ ตอนนี้มันซื้อวันอาทิตย์แล้วไง เอ้ยซื้อวันที่ เดี๋ยววะ วันอาทิตย์แต่ว่าวันถัดไปก็ผัดผักบุ้งแล้วไง
มันต้องกินกับ ชิ้นใหญ่เกินไปต้องกินกับมะนาวเปลือกมะนาวมันจะ
ต้องหั่นเป็นดอกเต๋า
มันใหญ่เกินไป ตำด่วนเนี่ยเอาใส่ตำกล้วยต้องใส่มะนาวเยอะๆมะนาวเยอะมาก
มะนาวก็แพงนะ
ลูก5 บาท7 บาท แม่ไม่ทำสวนมะนาวแม่ด้วย
ทำอะไรนะ
สวนมะนาว
แมวมากินให้ก่อน
เผ็ด แซ่บ
ชีสซาดนะ
กินต้องกินสตาตำกล้วยไปกินไปเรื่อยๆพี่น้องกินไว้บ่ได้สำลัก แต่แซ่บแซ่บ รุ่นหาทิชชู่แล้ว เรียกว่าตายเนาะ
ฮะ ฮะ ชู่
ดื่มเอามา
เรียกกำลังเสริมแล้ว ส่งเพิ่ม
มีแต่พริกมันเลยเผ็ด
น่าจะไม่ได้สั่งว่าเผ็ดมากเผ็ดกลางเผ็ดน้อย
ก็พอดีอร่อยอ่ะ
แม่เผ็ดเกิน โอ้แสบปากตัวเองอะ สุดเหนียวเลย ไม่อะฟันข้างในอะที่เนี้ย ชอบกัดข้างในเองที่ว่าหนูบอก
อืม
ถอนทิ้งเลย
เจ็บ
10 กว่านาที
อืม อาจจะในครึ่งชั่วโมง เขี่ยหาเลยจ้ะ
เนื้อเป็ด
นี่ไง กินดิ ชิ้นใหญ่ไม่กินไปเขี่ยหาชิ้นเล็ก
แต่เผ็ดเหมือนกันนะ
ไม่เผ็ดมันก็ไม่แซ่บ เผ็ดมันก็แซ่บ แซ่บ แซ่บแซ่บ นะ
กิน
ไหนคุณตัก
โอ้โห
เผ็ดจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บหลาย
เอา ตัก ซดน้ำ
หนังเยอะนะมีอันนี้ด้วย มีเอาเรื่องไส้มันด้วย อร่อยเนาะ แซ่บพี่น้องขาไก่ ไม่ต้องเข้าทีเดียวมันแซ่บ
อันนี้ก็ต้องค่อยๆกิน
อย่าบอกว่าเรียกเท้าไก่ไง
เท้าไก่เท้าไก่
อันนั้นก็ค่อยๆกินอันนี้ก็ต้องค่อยๆแคะ
ไม่ต้องยัดไม่ต้องยัดไปทางอันเคี้ยวทีเดียว
แล้วก็ดูรูด
อืม
เออ นั่นล่ะเห็นเขากินกันอย่างนั้นล่ะ
ก็
เต็มปากก็แซ่บเต็มปากก็แซ่บเนาะ
แม่ฝากช่อง
ฝากช่องแม่วาคนอุบลพาแซ่บกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยพิมพ์คอมเมนต์กันได้ค่ะ
ไม่มี feeling เอาใหม่
<laughs>
แป๊บหนึ่ง เผ็ดปากอ่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่วาคนอุบลพาแซ่บกันด้วยนะคะ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้จ้ะทุกคน
ต้องมีเรตติ้งอะไรนะ พี่เรื่อง
3 2 1เขาเรียกงี้ feeling
เดี๋ยวไม่ว่าจะไปตำกินตำกล้วยที่หลังพี่น้องก็ค่อยกินมันสำลักกับพี่น้องกินเร็วหรือเปล่ามันสิสำลัก
อืม
แต่ไม่ว่ามักตำกล้วย
เดี๋ยวให้แม่วาไปกินต่อ อืม จิบ
แซ่บตรงๆ
ไป
ไก่มันเหลือเปล่า หมดเกลี้ยง
เอ้าเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
น้อยจัง
เหลือแต่เครื่องมันกำลังแซ่บเลยเนาะ
เดี๋ยวจะแคะสัก10ขา
เนาะ
ไป
ขอกินอีกคำหนึ่งก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มะเขือเทศด้วยชอบกิน แซ่บจ้ะพี่น้อง
เออแม่สะบัดโดน
จ้า เดี๋ยว จ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจ้าก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงมีสุขภาพแข็งแรงจ้ารวยๆปังๆเด้อจ้าเด้อคิดหยังขอให้สมปรารถนาจ้าไปก่อนจ้า
สา ธุ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย